สำหรับใครที่ซื้อจักรยานผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ แล้วก็อาจจะเจอปัญหาเรื่องของขั้นตอนในการประกอบ อาจจะเจอสถานการณ์ของการไม่รู้จักวิธีประกอบ แล้วก็เงื่อนไขของเรื่องของไม่มีร้านที่จะประกอบให้หรือว่าร้านที่จะ service รถให้อยู่ไกลนะครับ แล้วก็หาร้านประกอบไม่ได้ แต่ส่วนสำคัญที่สุดในโครงสร้างของตัวจักรยานออนไลน์ ที่ส่งผ่านจากเราจริงๆเราแนะนำอยากให้ผ่านขั้นตอนการประกอบของช่างผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญงานมากกว่านะครับ เพื่อที่จะให้ตัวจักรยานและตัวอุปกรณ์ของจักรยานที่ลูกค้าได้ไป มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพและศักยภาพของมันนะครับ แต่ถ้ากรณีเราไม่มีละไม่มีร้านที่จะรองรับเราได้ แล้วไม่สามารถนำพารถไปประกอบที่ร้านได้ เบื้องต้นก็อาจจะต้องเป็นเคสของการประกอบเอง แต่ในการประกอบเองผมอยากจะเพิ่มเป็นเคล็ดลับหรือว่าข้อควรระวัง ของการประกอบรถที่ลูกค้าได้ไปนะครับ มันจะมีอยู่ สองสาม จุด ที่บางครั้งการตกหล่นตรงนี้มันมันอาจเกิดขึ้นได้จากการขนส่ง นะครับ จากการขนส่งแล้วก็จากอาอาจจะจากความไม่เข้าใจอย่างเงี้ย ผมก็เลยจะมาเพิ่มรายละเอียดตรงนี้อีกให้อีกสัก สองสาม จุด ข้อควรระวังจุดแรกนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของการ ตั้งชุดถ้วยคอหรือตำแหน่งตรง stem นะครับตำแหน่งนี้มันจะมีในเรื่องของการ กดน็อตที่เป็นฝาปิดที่มันยึดกับ star nut เนี่ยกดตัว stem เพื่อจะเป็นตัวกดถ่ายแรงส่งไปบังคับชุดถ้วยคอ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีติดตั้งให้ดู มาถึงชุดถ้วยคอนะครับ พอเราตั้ง set up โครงสร้างขึ้นมามาถึงขั้นตอนนี้แล้ว มันก็จะมีนะครับชุดถ้วยคอแล้วก็ตัว stem แล้วก็ฝาปิดด้านบน ถ้า step แรกที่เรายังไม่ได้กด stem เพื่อไปกดชุดถ้วยคอในในที่ทำตามมาในขั้นตอนนะครับ ชุดถ้วยคอมันจะโยกเยกได้อยู่ ชุดถ้วยคอมันจะหลวมเวลาเราปั่นคอมันจะโยกเยกและกระดกได้อย่างเงี้ย ตรงนี้มันจะทำให้ตัวอุปกรณ์เสียหายได้ วิธีตั้งก็คือตัวน็อตฝาด้านบนนะครับหนึ่งจุดแล้วก็เปิดน็อตล็อกตัว stem ซ้ายกับขวา เปิดเป็นเปิดฟรีอิสระไว้นะครับ ยังไม่ต้องล็อกแน่น ก็คือให้คอมันขยับได้ คราวนี้ลูกค้าก็จัดชุดแหวนถ้วยคอและฝาถ้วยคอเนี่ยให้เป็นระเบียบก่อน พอเราได้เป็นระเบียบเสร็จคร่าวๆก็ตั้ง center ของ stem ให้ตรงกับ ล้อหน้า เสร็จแล้วทำการไขน็อตตัวฝาด้านบนน็อตฝาด้านบนมันจะมีทำหน้าที่กับไอตัว star nut ที่อยู่ในซางโช้คนะครับ พอพอเราไขตัวเนี้ยอัดและยันลงไปฝาน็อตมันจะทำหน้าที่ไปกด stem แล้ว stem จะทำหน้าที่ไปกดแหวนแล้วก็ชุดถ้วยคอ ให้แน่นนะครับ ลูกค้าก็ไขเข้าไป ไข อ่าตึงๆมือได้เลยครับ จุดนี้เพราะว่าถ้าชุดถ้วยคอสเปคพวกนี้สเปคมาตรฐานเขาสูงอยู่แล้ว มันสามารถกดตั้งแน่นๆได้เลย กดตั้งแน่นๆแล้วคอก็ยังสวิงลื่นได้อยู่ ก็ไขเข้าไปแบบตึงๆมือนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแน่นจนออกแรงเต็มที่นะครับ พอตึงเสร็จแล้ว เราก็ทำการตั้ง center ของตัว stem ให้ตรงกับล้อหน้าอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้ว ไขล็อกน็อตข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้ไขแค่ตึงๆมือพอนะครับ ไม่ให้คอมันเหวี่ยงไปซ้ายขวาแล้วเราทำการยกเช็คดูว่าคอเราสวิงได้ความลื่นที่พอดีหรือยัง นะครับมันจะไม่ไวไปแล้วก็ไม่หนืดไปถ้ากรณีอย่างนี้คือหนืดไปพอหนืดไปเสร็จ มันก็จะต้องคลายน็อตตัวล็อกที่เราล็อกไปรอบแรกออกก่อนแล้วก็คืน คืนค่าที่เราไขอัดลงไปเยอะเกินมันก็จะทำให้ชุดถ้วยคอแน่นไปถ้าชุดถ้วยคอแน่นไปเราก็มาคลายตรงนี้ออกอีกสักหน่อยจนกว่าคอเรามันจะลื่นได้ได้ความอ่าลื่นและสวิงที่พอดีกับที่เราอยากจะได้ เสร็จแล้วเล็งตรง stem อีกรอบหนึ่งให้ตรงกับล้อหน้าแล้วทำการล็อกน็อต สองข้างที่อยู่กับเจ้าตัว stem ซ้ายและขวาเข้าไปพร้อมๆกันจุดนี้ต้องระวังนะครับอย่าล็อกตัวใดตัวหนึ่งให้แน่นก่อน ให้สองตัวนี้มีความตึงของน็อตที่เข้าไปพร้อมๆกันเพราะถ้าตัวใดตัวหนึ่งแน่นแน่นก่อนมันมีโอกาสที่จะทำให้ตัว stem หักและเสียหายได้ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึง พอเราล็อกซ้ายขวาเสร็จแล้ว นะครับเช็คอีกรอบหนึ่งการสวิงของแฮนด์เราลื่นลื่นแล้วก็ balance กับ feel ที่เราจะใช้ปั่นได้ไหมพอได้เสร็จล็อกเสร็จตัวบนก็ไขแค่ตึงๆมือพอเพราะว่าตัวนี้เขาทำที่เหลือเขาจะเป็นทำหน้าที่แค่ปิดกันฝุ่นและกันน้ำเฉยๆตามมาด้วยตัว จุกพลาสติกที่ปิดหัวน็อตไว้กันเหงื่อกันน้ำเข้าอีกทีหนึ่ง นะครับนี่ก็จะเป็นจุดที่จะต้องระวังเหมือนกันอีกหนึ่งจุด มาจุดที่สองนะครับจุดที่สองก็คือเรื่องของตัวฝาปิด stem ตัวนี้จะเป็นตัวที่ stem จะยึดกับแฮนด์ตัวนี้โดยโครงสร้างหลักๆของ stem มันจะมีน็อตพร้อมกับฝาปิดมาอยู่ทั้งหมดสี่ตัว ขั้นตอนการติดตั้งตรงนี้ข้อควรระวังก็คือน็อตสี่ตัวนี้มันควรที่จะ โดนไขน็อตเข้าไป ใน ในความตึงที่เท่าๆกันทั้งสี่ตัวนะครับแล้วก็จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือฝาของ stem กับตัว stem มันจะต้องอ่ามีช่องช่องไฟห่างทั้งบนและล่างเนี่ย balance กัน ช่องช่องห่างของมันโดยประมาณมันจะห่างอยู่ประมาณ สองถึงสาม มิลมันจะไม่มีด้านใดด้านหนึ่งชิดนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นบนชิดแล้วล่างมันจะอ้าอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรือล่างชิดแล้วข้างบนอ้ามากอย่างนี้ก็ไม่ได้ปัญหาที่มันจะตามมาก็คือเรื่องของพอเราเพิ่ม torque ไขเข้าไปเยอะ อ่าตัวฝา stem อาจแตกหักได้หรือตัวเกลียวที่อยู่ด้านในของตัว stem อาจจะรูดหวานได้นะครับนี่อีกหนึ่งจุด มาจุดที่สามเรื่องของ step การตั้งตัวคาลิเปอร์ดิสเบรกตัวหน้านะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นของการเล็งช่องไฟระหว่างใบดิสที่วิ่งผ่านผ้าเบรกสองข้างนะครับแต่มันก็จะมีอยู่ trick trick หนึ่งที่ก็อาจจะพอช่วยได้ในการตั้งเบื้องต้นก่อนมันคือการคลายน็อตตัวยึดคาลิเปอร์ล่างเนี่ยทั้งบนและล่างคลายหลวมๆเสร็จแล้วให้ลูกค้ากำเบรกด้านหน้านะครับมันจะอยู่ฝั่งซ้ายกำเบรกไว้แล้วก็ล็อกน็อตเข้าไปพร้อมๆกันมันจะเป็นการไขน็อตระหว่างบนล่างบนล่างสลับกันเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าน็อตจะตึงมือพร้อมๆกันแล้วลองหมุนล้อเช็ค การวิ่งของใบดิสดู ถ้ายังเจอปัญหาเรื่องของใบดิสเบี้ยวก็อาจจะต้องดัดใบดิสช่วยนิดหนึ่งเพราะว่าการขนส่งบางทีใบดิสมันโดนกระแทก จากการขนส่งก็อาจจะมีเรื่องขององศาใบเบี้ยวได้ จุดสุดท้ายที่จะต้องระวังเป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่องของตำแหน่งของอ่าขา drop out ก็จะเป็นตัวเจ้าตัวนี้ที่อยู่ตำแหน่งนี้ จะเป็นตัวเชื่อมติดกับเฟรมอีกทีหนึ่ง drop out มันจะมีหน้าที่เป็นตัว save frame กรณีของของการใช้งานแล้วบางครั้งมันเกิดอุบัติเหตุล้มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัวตีนผีโดนกระแทก drop out มันจะเป็นตัว save frame ก็คือชิงหักได้ ถ้าเป็นชิ้นเดียวกันกับเฟรมเวลาเกิดอุบัติเหตุตรงนี้หางตรงนี้หักตัวเฟรมก็จะเกิดปัญหา มันก็เลยต้องมีตัว drop out มาทำหน้าที่ชดเชยตรงนี้ ส่วนตัวข้อระวังที่ผมจะให้สังเกตก็คือเส้นขนานขององศาของ drop out นะครับ ให้มันตีเส้นขนานคู่กับเฟืองใบแรก คือให้เราสังเกตตรงนี้ ถ้ากรณีเจอเคสของอ่าปลายของ drop out มันเบี้ยวเข้าหรือว่าเบี้ยวออกอย่างเงี้ย โดนถ่างออกหรือว่ามันมันโดนทับงอเข้าหาตัวเฟือง ตรงนี้เราอยากให้แนะนำเข้าไปหาร้าน service ตรงนี้ก่อนก่อนนำไปใช้งานนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือเรื่องของการติดตั้งตัวบันไดที่ใช้ปั่นทั้งซ้ายและขวา ลูกค้าสังเกตตรงปลายด้านบนของเกลียวบันไดมันจะมีบอกระหว่าง R กับ L นะครับ R ขวาแล้วก็ L อยู่ข้างซ้าย เวลาติดตั้งเข้าลูกค้าเอาเป็นโจทย์ง่ายๆแบบนี้ก็คือหมุนไปด้านหน้าทั้งสองข้างนะครับ เหมือนเหมือนฝั่งขวาตอนนี้ถ้าลูกค้ายืนอยู่ด้านนี้ก็คือหมุนหมุนเข้าจะหมุนไปด้านหน้า ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันหมุนเข้าก็หมุนไปด้านหน้าในทิศทางเดียวกัน ตรงนี้เราจะติดตั้งได้ง่าย เพราะว่าฝั่งขวามันจะเป็นเกลียวตามเข็มนาฬิกา นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นเกลียวทวนเข็มนาฬิกา แต่เพื่อไม่ให้เป็นการงงให้เรา ตีโจทย์เลยว่าบันไดติดตั้งให้หมุนไปด้านหน้าทั้งสองข้าง นะครับ เวลาถอดก็เหมือนกันหมุนถอยหมุนไปด้านหลังทั้งสองข้าง มันก็จะทำให้เราจำทริคนี้ได้ง่ายขึ้น ก็หลักๆรวมๆนะครับ โครงสร้างของกรณีที่ซื้อรถออนไลน์ไปแล้ว เราไม่สะดวกเราไม่สามารถหาร้านที่จะประกอบให้ได้ เราก็จะมีข้อควรระวังโดยประมาณแต่ละจุดเพิ่มเติมให้ แต่ส่วนส่วนสำคัญที่สุดคือจริงๆเราอยากให้ลูกค้าที่ได้รถผ่านทางช่องทางออนไลน์ไปเนี่ยเราอยากให้ผ่านขั้นตอนการประกอบจากร้านใกล้บ้านจากร้านผู้มีความรู้และความเชี่ยวชาญในการประกอบ ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญ เพราะว่าบางทีการตกหล่นจากการขนส่งเนี่ย ด้วยมาตรฐานของช่าง ด้วยมาตรฐานของร้านเขาก็จะช่วยเราดูแลตรงจุดนี้ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ